สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับยีฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้ยีฮงจะพามาดูการเปลี่ยนกรองก๊าซ CNG นะครับ ซึ่งในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ คลิปจะไม่ค่อยมีวิธีการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เปลี่ยนกัน แต่ยีฮงจะบอกเลยว่า รถยนต์ที่ใช้ระบบก๊าซ CNG หรือ เอ็น จี วี นะครับ มันจะมีแรงดันของก๊าซค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นมันจะต้องมีกรองก๊าซนะครับ เนื่องจากเนื้อก๊าซมันก็จะมีแบบเศษสกปรกนะครับ มีแรงดันมีน้ำนะครับ มันต้องกรองน้ำด้วย ถ้าเราไม่เปลี่ยนกรองนี้อาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้ หรือการรั่วไหลในระบบก๊าซนะครับ ฉะนั้นการใช้รถที่เป็นก๊าซหรือแก๊สจะต้องมีการบำรุงรักษาที่ถึงนะครับ แลกกับค่าเชื้อเพลิงที่ต่ำนะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะฮะ วันนี้จะเป็นไส้กรอง CNG นะครับ แต่ลูกนี้แพงครับ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ นี่ครับ
ใช้ได้นานไหมครับ
สี่หมื่นกิโลครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ ไม่ใช่ของในนะครับ เป็นของนอกนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ อ่ะ ถอดเลยครับช่าง โอเค ครับ ทุกอย่างของยี่ฮงเราจะมีเครื่องมือพิเศษคอยดูแลลูกค้านะครับ โอเคนะครับ ค่อนข้างหนักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอดูข้างในหน่อยครับ นะฮะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่เห็นไหมฮะ เห็นอะไรไหมครับ เห็นน้ำไหมครับ นี่ครับ นี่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  คือมันจะกรองน้ำจากระบบถังก๊าซนะครับ นะฮะ ถ้าดูง่ายๆดูภาพตรงนี้ครับ อันนี้คือถังก๊าซนะครับ นะฮะ ถังก๊าซตัวนี้จะมีก๊าซอยู่นะฮะ แล้วมันจะมีน้ำมีเลยความชื้นอยู่ในถัง กรองตัวนี้จะช่วยกรองก่อนเข้าไปเผาไหม้นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองเทดูเนาะ จะมีอะไรไหมนะฮะ เนี่ยฮะ อ่า มีโอ้ เห็นไหมครับ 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 เห็นไหมฮะ ถึงจะเป็นก๊าซหรือแก๊สมันก็มีน้ำในระบบนะ นะครับ มันก็ต้องมีการกรองนะครับ ไม่งั้นเครื่องยนต์จะชำรุดเสียหายได้เนี่ย เห็นไหมฮะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นะฮะ ค่อนข้างดำด้วย แล้วก็มีฟองด้วย เพราะมีความชื้นสูงนะครับ โอเค นะฮะ อันนี้เป็นกรองเก่านะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะ มีฟองมีอะไรด้วย แสดงว่าก๊าซก็ไม่ได้ว่าสะอาดนะครับ เลยต้องมีการกรองนะฮะ แต่ราคาเปลี่ยนค่อนข้างสูงนะครับ อ่า ลูกหนึ่งเกือบ สามพัน บาทนะครับ แต่เปลี่ยนทุก สี่หมื่น นะครับ นี่ตอนนี้กลิ่นกลิ่นค่อนข้างเหม็นนะฮะ ถ้าดูในกลิ่นค่อนข้างเหม็นนะครับ แต่ยีฮงแนะนำให้เปลี่ยนเพื่อรักษาระบบแก๊สของเราให้ปลอดภัยนะครับ โอเคครับช่าง นะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกใหม่เข้าไป ครับ นี่ฮะ ลูกใหม่ใหม่กิ๊บเลยนะครับ เทอะไรก็ไม่มีอะไรหกครับ เพราะมันเป็นของใหม่นะครับ นี่นะครับ เทคนิคการใส่นะครับ ด้วยความร้อนสูงนะครับ ก่อนจะใส่เดี๋ยวเราจะต้องทาน้ำมันเครื่องที่โอลิงก่อนนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่นอ่ะฮะเชิญครับ นะครับแตะน้ำมันนิดนึงอ่านะครับ เพราะว่ามันมีความร้อนนะฮะเราก็จะต้อง หล่อลื่นโอลิงหน่อยนะครับ นะฮะอ่ะใส่เลยครับโอเค ก็ข้อควรระวังนะครับด้วยความที่เป็นแรงดันสูงนะฮะใส่ให้เข้าเกลียวนะครับค่อยๆบิด นะฮะ ถ้าปีนเกลียวมานี่งานใหญ่เลยครับตัวนี้ ครับช่างก็ต้องค่อยๆใส่นะฮะ อ่าช่างไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับช่างช่างเก่งนะวันนี้ ช่างเก่งใส่ไม่ได้เลยครับวันนี้ นะครับ เพราะว่าระบบแก๊สนะครับ จะต้อง เป็นระบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องไม่มีการรั่วไหลเลยไม่นั้นมันจะมีปัญหาเครื่องยนต์ดับนะครับมันไม่เหมือนดีเซลดีเซลเนี่ยมีรั่วนิดๆหน่อยๆยังพอวิ่งได้นะครับแต่ถ้าเป็นก๊าซเนี่ย ระบบอะไรก็ตามรั่วมันก็จะสตาร์ทไม่ติดเลยนะช่างนะครับ อ่ะเนี่ยครับเรียบร้อยนะฮะเราก็จะขัน นะฮะ
ขันเหมือนเดิมครับขันแค่ตึงมือพอครับ
นะครับและที่สำคัญ กองตัวนี้ต้องมีการปกป้อง โดยแผ่นเหล็กนะครับนี่ครับ
โดยแผ่นควบคุม
ระบบก๊าซทุกอย่างจะต้องปลอดภัยนะครับนี่ครับมันจะต้องมีแผ่นเหล็กปิดเข้าไปอีกนะฮะ ฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่ไม่ใส่แผ่นเหล็กตัวนี้ปิดกอง ยีฮงจะบอกว่าอันตรายมากเพราะถ้ากองตัวนี้แตก
ใช่
โอกาสไฟไหม้สูงนะนะครับโอเคนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวช่างซีก็ทำความสะอาดก่อนใส่นะ
ครับ
นะครับ วันนี้ยงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปเฮียฮงนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้สวัสดีครับ